สวัสดีค่ะ เพื่อนข้าราชการเรือนจำกลางกำแพงเพชรที่รักทุกท่าน ก่อนอื่นเรียนขอแสดงความยินดีกับข้าราชการที่เกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน 2557 นี้นะคะเรียนขอแสดงความชื่นชมท่านทั้งหลายที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยดีเสมอมาจนกระทั่งจวบอายุครบเกษียณอายุราชการนะคะ เรียนขอแสดงความชื่นชมท่านผู้บัญชาการเรือนจำกลางกำแพงเพชรนะคะคือท่านฉัตรชัย ที่ได้เป็นผู้นำหน่วยที่มีศักยภาพนะคะตลอดเวลาท่านมักจะมาขอพบดิฉันด้วยเรื่องเดียวนะคะก็คือเรื่องที่ท่านมานำเสนอว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนั้น มีความสามารถมีศักยภาพในการปฏิบัติงานโดดเด่นอย่างไร กรมควรจะสนับสนุนผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านอย่างไรนะคะทุกครั้งที่มาพบดิฉันไม่เคยพูดเพื่อตัวเองเลยแต่ก็พูดเพื่อผู้ใต้บังคับบัญชาตลอดเวลาจนเมื่อดิฉันพบ ท่านผบ.ฉัตรชัยครั้งใดดิฉันก็จะถามว่าอ่ะมีอะไรจะมาขอให้ลูกน้องอีกหรือนะคะก็นี่ก็เป็นผู้บังคับบัญชาที่น่าชื่นชมนะคะที่ท่าน ให้เกียรติลูกน้องแล้วก็เห็นความสามารถเห็นศักยภาพของลูกน้องเสมอมานะคะ ท้ายที่สุดเนี้ยดิฉันก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่เกษียณอายุราชการนะคะได้ใช้ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการอย่างมีความสุขนะคะรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ใช้เวลาว่างใช้เวลาอิสระที่มีอยู่เนี่ยท่องเที่ยวหรือใช้ชีวิตกับบุตรหลานของท่านนะคะ ให้คุ้มค่ากับที่ งานของราชการเนี่ยได้พรากเวลาของท่านจากครอบครัวของท่านไป ขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีชีวิตหลังเกษียณที่มีความสุขมากยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีค่ะ